ปีนี้ผม ครบ 29
โอ้
เต็มย่าง
นานน่ะ
ย่าง30
30 กลัวเลข3มากครับ แต่หวนบอกว่าปีนี้ดวงจะดีมากๆ
ยังรู้ตัว
ผมสังเกตเริ่มมีเค้าลางๆมาแล้ว ว่าคงจะดีจริงๆ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ผมอยู่ได้ สุขภาพร่างกายก็ดีกว่าก่อน ออกกำลังเกือบทุกวัน เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึง fitness center แล้ว
โอ้โห
สบายจังเลยอ่ะ
เมื่อก่อนมันไม่ขนาดนั้นหรอกมันก็แบบธรรมดา
ไม่ต้องเสียค่า member ด้วยครับ
อืม
คิดถึงพี่มาก ความทรงจำเก่าๆที่ร่วมมันกับพี่ไม่เคยลืมเลย
อืม
อีกไม่นานครับ ผมจะออกไปยิ่งใหญ่ ให้ยิ่งกว่าเดิม
ไม่ อีโก้อีกแล้ว
อีกคนแล้ว
อีโก้อีก
ไม่ทำไมคุณพัง
ผมจะออกไปยิ่งใหญ่
โอ้ย
แล้วพี่คอยดู
ให้ยิ่งกว่าเดิม แล้วพี่คอยดู
ทำไมคุณพังงาดบ่อยจัง
และเป็น
อ่านมังกรหยกเยอะ